แต่รอไอ้นี่พวกไอ้แจ็คมาก่อนกูไม่รู้เรื่อง
สงสัยต้อง
อยากให้พวกมึงใจเย็นกันอะแค่นั้นแหละไอ้เหี้ย
พี่แจ็คมาเขาไม่จบให้พวกผมหรอกเขาจะจี้แผลพวกผม
ไม่รู้กูไม่รู้เพราะกูก็ไม่อยาก
คุยกันก่อนได้ไหม
ความเหลื่อมล้ำมันยังไม่หมดไปเลยเฮียมันจะเล่นยังไง
ก่อนได้ไหมล่ะ
อะไรวะที่มึงร้องเรื่องอะไรวะเรื่องอะไรวะ
เขาพูดคุณอยู่
ไม่เหลื่อมล้ำเอ้าก็มึงพูดถึงกูนี่คู่กรณี
อะไรไม่ใช่เลยไม่เกี่ยวเลยอย่าร้อนนี่
พี่หวัง
มึงก็ใจเย็นๆกันได้ไหมล่ะ
พี่หวัง
ใจเย็น
เอามึงไม่พอใจอะไรมึงก็พูดมาเลยมึงก็พูดมาเลย
มันเกี่ยวกับพระเจ้าครับไม่ได้เกี่ยวกับพี่เลยมันไม่เกี่ยวเลยมันไม่ได้พูดถึงพี่เลยครับ
คนเล่นทุกคนมีปากเหมือนกันหมด มีสิทธิ์พูดมีสิทธิ์แจ้งมีสิทธิ์อะไรเหมือนกันหมดพี่ไม่เกี่ยว
ถูกครับ
ไม่เกี่ยวเพราะว่าตอนเล่นกับอีกแก๊งหนึ่งก่อนหน้านี้ผมก็แจ้งกันเหมือนกันพี่ ผมก็แจ้งเรื่องชนรถกันเหมือนกันแต่ไม่มีใครโดนสักตัว พี่ว่าแปลกปะล่ะ
หมายถึงการสื่อสารกับ นายกอะไรประมาณนี้ปะ
นี่แหละครับพี่น่าคือความเหลื่อมล้ำของมัน
ใช่ผมไม่ได้
ในการติดต่อใช่ไหม
หรอกทุกคนมันก็แจ้งกันได้หมดเลย
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
มันเป็นสิทธิ์ของทุกคนเฮีย การแจ้งใบอ่ะ
ไม่ตอนนี้มึงต้องการอะไรตอนนี้มึงต้องการอะไรมึงจะสื่อถึงอะไร
ผมต้องการจะจบใบก่อนเพราะตอนนี้น้องผมน่าจะโดนใบแดงมีใบส้มติดตัวแล้วพี่เซิร์ชแจ้งใบแล้ว ก็คือน้องมันลงมาจากหลังโรงพยาบาลแล้วมันไปชนพี่เซิร์ชปึ้งทีนึงแล้วมันก็พูดขอโทษแล้วมันก็ด่าด่าด่าต่อ ผมเข้าใจนะว่าอารมณ์มันก็มีอารมณ์อ่ะ
ไม่ตอนนั้นกูก็ไม่รู้ว่าแต่ตอนนั้นกูอยู่ในเหตุการณ์นะกูไม่ได้ยินคำขอโทษนะกูได้ยินบอกว่าอย่าร้องอย่าร้อง
เก็บรถก่อน
ผมไปดูคลิปมา
ขอโทษแล้วผม
อันนี้กูไม่รู้อะ
ผมก็อยู่ครับผมก็อยู่
ลุงลองไปเอาคลิปไปเปิดได้
กูไม่ได้ดูไงแต่กูอยู่ในเหตุการณ์ตอนนั้นไง
ก็ด่าพี่เซิร์ฟต่อไงถูกปะล่ะพี่เซิร์ฟ
ใช่จริงอ่ะมันขอโทษใครก็ไม่รู้หมอเพราะว่าหมอล้มด้วย ตอนนั้นอ่ะ
มันชนไปแล้วก็ขอโทษครับขอโทษครับ
ไม่คือผมชนคุณก่อนล้มก่อนครับ ผมก็ขอโทษ
ไม่ขอโทษแล้วก็
ลองฟังดู
พี่เดียวก็อย่าร้องอย่าร้องเฮียเหรอ
ลองฟังดูใหม่ครับลองฟังดูใหม่
ไม่ฟังแล้วครับฟังแล้วครับสองรอบแล้วผมฟังย้อนหลังไป
นั่นก็คุณเดินมาด่าผมให้ผมทำไง
อ่ะ
ลองดูดีๆดูดีๆดูดี
ๆก็คือไม่เป็นไรตัดจบไปแค่นั้นเองก็คือไอ้บัสโดนใบ
คุยกันได้ปะล่ะ
มันหนักเลยพี่ไม่หนักไม่หนักมันไม่ถึงขั้นนี้หรอก ไม่บอกไงว่าจบก่อนผมกลัวบานปลายตอนนี้ผมยังไม่อยากอะไรพวกนี้ผมกำลังเล่นสนุกกันอยู่ ตอนนี้ถ้าเกิดเนี่ยต่อจากนี้เดี๋ยวคนในแก๊งก็มีอะไรกันอีก
ครับลุง
เนี่ยแจ็คมาแล้วเนี่ยไงเนี่ยคุยเลย
รถจะลบนะรถจะลบนะรถจะลบนะ
อะไรครับอะไรนะครับผม
ขอพักก่อนได้ไหมผมยอมก่อนได้ไหม
พักอะไรครับ
มันหลายเรื่องมันหลายเรื่อง
มันอยู่ในร้อยวิ่มันจะเห็นหมดเลยดิ
โอ้ยตีเฮีย
มาเลยครับมาเลย
ว่า
จ่ายปะถ้าจะคุยจ่ายมา5 ล้าน
โอ้ ว่าละ ไม่มี
กูก็ต้องการใช้ตังค์เหมือนกันช่วงเนี้ย เอามา5 ล้านแล้วค่อยคุยกันต่อ
ไม่แต่เอาจริงๆนะแต่จริงๆนะมันกูไม่ได้ไอ้นี่มันนะมันก็ให้เงินพวกกูมานะไอ้แจ็คเอาจริงๆอะ
แต่มันไม่ได้ให้ผมไง มันรักไม่เท่ากันไง
อ๋อ โอเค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 
แล้วพี่โกรธ
เอาไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวละไม่เกี่ยวละ
ผมด่าพี่ว่าไอ้นั่นอะแจ็คคุยอะ
ใช่เหรอ
มึงมันทำตัวเหี้ยจริงนะไอ้สัตว์มึงทำตัวเหี้ยจริงนะไอ้เหี้ยบอลสัตว์เหี้ย
ผมก็ต้องเต็มหมดอยู่แล้วแต่ตอนนี้ผมขอแก้ผมขอพักก่อนตอนนี้มันผมกลัว
คนอื่นได้5 ล้านกูได้500,000มึงคิดเอา มึงให้เศษเงินกูอะ
ปล่อยไปเถอะไอ้เหี้ย
3 ล้านได้ไหม3 ล้านได้ไหม
ไปคุยกันอะกูไม่เกี่ยวกูเข้าใจละ ไม่ยุ่งดีกว่าเดี๋ยวเป็นหมา นู่นแหละนะ
ใช่ ใช่วะ
ไอตัวที่ชนเราก็ใบส้มที่ฝั่งของเรา
แต่ถ้าไม่โดนใบกูนี่นะมันต้องให้โดนใบแหละถูกแล้ว
ไม่หันแล้วย้อนหลังได้
ให้โดนไปเถอะไม่เป็นไรหรอก
พี่มันย้อนหลังไม่ได้มันจบแล้ว
แจ้งไปแล้วไงไม่ให้เห็น
แต่มันแจ้งไปแล้ว
แต่แค่เคสกรณีก่อนหน้าน่ะมันไม่เร็วอย่างนี้ไง
ใช่เขาพูดกับเนี้ยกับผมตลอดรอตรวจสอบแม่ง3 เดือน
มันก็แค่เรื่องชนมันฟังก่อนมันก็แค่เรื่องชนกันพี่โนไม่มีอะไร
ไม่ประเด็นก็คือ
พี่ฟังผมจะบอกพี่นะว่า Familie City นะ การชนกันมีทุกแก๊งที่ตีกันมันมีอยู่แล้วแต่มันขึ้นอยู่ว่าคนจะขอโทษกันหรือเปล่าเพราะว่าแล้วมันเหมือนมันชนกันมันมีอยู่แล้วไม่มีแก๊งไหนตีกันไม่ชนกันเล่นปืนบนรถปั๊มกันก็ชนกันแล้ว
มันก็ต้องมีพังมีพลาดมีอะไรกันบ้างแหละ
ใช่และ
ไม่คือประเด็น
มันชนแค่รอบเดียวผม
ไม่รถชนน่ะมันไม่ได้มีประเด็นเว้ยคือวันนี้วันนี้กูเล่นกับพวกมึงกูโดนรถชนตายประมาณ3-4 รอบนะแต่สุดท้ายมันขึ้นอยู่กับอีกคนนึงปฏิบัติกับคนโดนชนเว้ยว่าปฏิบัติแบบไหนอย่างเช่นกูโดนชนอย่างเงี้ยก็มีแต่ประเทศที่มาวิ่งไล่ชุบกูนะแล้วก็ปล่อยให้กูเล่นต่อชุบมาแล้วก็ฆ่ากูต่อมันก็ต้องเป็นแบบนั้นแต่ว่าอันนี้มันแค่ติดเรื่องคำพูดหรือเปล่า
ก็คือเราคุณลุงต้องเข้าใจว่าเราตีกันอยู่อะลุงมัน
กูเข้าใจแต่อันนี้มันโดนชนไงมันโดนชนไงมันโดนชนไงมึงต้องเข้าใจคนโดนชนไง
ขอโทษแล้วเสร็จปุ๊บเขาก็ด่ากันแล้วก็ด่ากันเลยครับ
ใช่มันด่ากันทั้งคู่
ใช่มันมีเจตนาที่จะขอโทษแล้วอะ
ขอยกกรณีตัวอย่างผมเคยโดนเหมือนกันใบเหลืองอะการชนอะตอนนั้นอะผมอะชนมารีแล้วผมก็ขอโทษเหมือนกันแบบว่าผมขอโทษแล้วจอดรถทุกอย่างเพื่อขอโทษเลยนะแต่ผมก็โดนใบเหลืองเหมือนกันซึ่งผมก็ยอมรับผิดว่าผมก็ชนเขาจริงๆ ผมก็ไม่ได้มาพูดอะไรนะแต่อันเนี้ยคือชนผมขอโทษจริงตอนแรกแต่แป๊บเดียวนั้นอะด่าผมว่าอย่าร้อง
มีด้วยเหรอ
เฮ้ยอย่าร้องเฮ้ย
ก็คือเท่าที่ดูมาก็คือแบบว่า พอไอ้บัสชนปุ๊บพี่เซิร์กล้มแล้วไอ้บัสก็บอกว่าขอโทษจริงแต่ว่าพอจากนั้นพี่เซิร์กก็ตะโกนบอกว่าเฮ้ยมึงชนมึงชนไหมวะก็นั่นแหละพี่เซิร์กตะโกนมาก่อนว่าเฮ้ยมึงชนอะไรวะแบบ พูดรัวๆ
แบบอย่า
จำไม่ได้พูดอะไรบ้างอย่าเลื้อนดิอย่าเลื้อนให้มันน้อยๆหน่อย ไล่บัสก็ตะโกนบอกว่าอย่าร้อง
อย่าร้องเลยอย่าร้องเลยอย่าร้องเลยเนี่ย
นี่ไปฟัง
แต่มันควรจะพูดว่าเอ้ยผมขอโทษจริงๆครับผม
น้องผมมันใบส้มมาพี่โดนทีก็เป็นแดงเลยอ่ะ
ไม่รู้ดิ
ก็ตกลงกันได้เว้ย
ทำผิดก็คือทำผิดอ่ะ
ถ้าทำผิดก็คือทำผิดผมรู้แล้ว ผมก็เลยเลือกที่จะหยุดก่อนนะ เพราะว่า พวกผมแบบไอ้นี่แบบว่าตอนแต่ที่ผมคล่องกับนายกก็คือตอนผมตีกับอีกแก๊งหนึ่งก่อนหน้านี้ ผมตีอ่ะผมแจ้งเรื่องชนรถไปเยอะมากเลยเขาบอกรอตรวจสอบเป็นอาทิตย์เลยน่าใช้เป็น50คนตรวจ
ต่อ
เอาเป็นเมนหลักก่อนดีกว่าเรื่อง
จะคุยอะไรต่อครับจ่ายตังค์ยังครับเนี่ย
ใช่ ก็ที่ผมต้องพูดอย่างเงี้ยเพราะว่าก่อนหน้านี้ผมแจ้งจริงเพราะว่าฝั่งนู้นใบส้มด้วยผมก็กะเอามันแดงเหมือนกันก่อนหน้านี้ มันไม่แดงไงเพราะนายกไม่เดิน ใช่ แจ้งโคตรหลายใบ ก็ช่างมันเถอะ ผ่านไปแล้วทำอะไรไม่ได้แต่นี่ผมแค่ยกตัวอย่างเฉยว่า
ไม่ที่ไม่โอเคเนี่ยหมายถึงเรื่องการทำงานหรืออะไร
ช่างมันเถอะพี่ช่างมันเถอะ
มึงจะช่างมันทำไมล่ะ
จบตรงนี้ก่อนดีกว่าผมอยาก
มันก็ค้าก็คาอยู่อย่างเงี้ย
จ่ายก่อนครับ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 
อยากไปนั่งคุยกัน
เอาตังมาครับเอาตังมาครับ912ครับ
ได้ไม่บานปลายผมกลัวมันบานปลายอีก จบที่ตรงนี้
เอาทีซีครับ
912ครับ912ครับ
เรื่องนี้ทีซีไม่ได้เขียนนะครับเพราะไม่ตกลงเล่นกันเนาะ
ใช่อันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้เกี่ยวกับทั้งสองฝ่ายครับทั้งสองฝ่ายไม่เกี่ยวกับทีซี เพราะยังไม่ได้ตกลงที่จะเล่นกันเลยเพราะว่ารอแดนนี่มาแดนนี่ไม่เห็นมาสักที
อันนี้พี่แดนนี่ลาถึงวันที่22ครับวันนี้ครับไปธุระเนาะ
ไม่แล้วคนอื่นทำงานไม่ได้เลยเหรอต้องรอ ใครลองอ่ะ
คือเรื่องนี้ครับเฉยบอกให้เล่นไปแล้วครับแต่ว่าก็ไม่ได้คือตกลงกันไม่ได้ครับก็คือ
เราตกลงได้
ตอนนี้มึงไปคุยนายกตอนนี้คือนายกคนใหม่หรือคนเก่า
เห็นบัสบอกว่าบัสคุยพี่ไข่มั้งแต่ว่าที่ผมไปคุยผมคุยกับเอ็กต้า
ไม่คนไม่อยู่มันก็ต้องมีคนมาแทนปะวะ มันก็ต้องมีคนตัดสินใจได้อ่ะ
ไม่ใช่อย่างนั้นไม่ใช่อย่างนั้นพี่โนเขาตัดสินใจไปแล้วแต่ว่าพี่แจ็คเขาอยากรอแดนนี่พี่แจ็คเขารอ
ตังมา5 ล้านเร็ว
พี่จะได้ไปฟาร์มต่อไงพี่
เอาตังมาเอาตังมา เอาตังมาก่อน
เท่าไหร่นะ
5 ล้าน
บอล
สูตรรวมจักรวาลมึงต้องเอาตัวเอง
ไม่มีปัญหาหรอกเล่นไปเถอะ
912เร็วๆโอนมา
เล่นไปเถอะ
เล่นได้เล่นได้ไม่เป็นไร
เล่นไปเถอะกูเล่นคนเดียวก็ได้กับทั้งแก๊งอ่ะ
แต่งั้นมึงก็เล่นกันเลยแต่มึงไม่ต้องตีละตีไปปัญหาเยอะเชื่อกูปล่อยวางทุกอย่างไป ทำหน้าที่ของพวกมึง
โอนมาเร็วๆโอนมาเร็ว
ผมให้ไม่ได้พี่ เพราะถ้าผมมีตังค์ส่วนตัวผมให้ไปแล้ว
ใจมึงไม่ได้ไง ไม่ใช่มึงให้ไม่ได้หรอกใจมึงไม่ได้เว้ย
พี่ฟรี
มีตังค์มีแสนเดียว
เหมือนเดิมไอ้เหี้ยใจกระจอกเหมือนเดิมแล้วบอกจะเป็นใหญ่สัตว์ใจกระจอกเหมือนเดิม
ไปทุกคนพอเรื่องนี้แยกย้ายไปนั่งคุยกันเดี๋ยวไป
ไปไหนก็ไปไปไหนไปเลย
พี่งั้นจบไปดีบอลไอ้เหี้ย
พี่
จบมันต้องจ่ายกัน5 ล้านนะหวัง
ไม่เราไม่ได้เรื่อง5 ล้านนะไม่ต้องไปซีเรียสดิมึงเอาเรื่องตรงที่มันมีปัญหาดิ
เรื่องที่มีปัญหาก็ตอนนี้ก็ไอ้บัสต้องโดนใบไงตอนนี้
ไม่มึงมาพูดแทนมันกูมองว่ามันไม่ได้อะไรเว้ย
มึงวะเนี่ยไอ้เหี้ย
มึงไปพูดแทนมันอ่ะสุดท้ายแล้วเรื่องโดนใบมึงต้องเอาน้องมันไปคุยกับไอ้เซิร์ฟหรือเปล่าอันนี้กูไม่รู้นะกูไม่ได้เป็นคนแจ้งอ่ะ
น้องบอกก่อน
มึงเป็นอะไรวะ
ก่อนที่จะโดนแจ้งใบน้องคุยกับพี่เซิร์ฟแล้วครับนายกดึงมาคุย
โอ้ยยังแหใส่อยู่เลยหน้าเวที
อันนี้กูไม่รู้อ่ะมาว่ามึงต้องคุยอะไร
ก็แล้วแต่พี่เซิร์ฟเลยแล้วกัน
ไม่แล้วมันอยู่ไหนนะ
เนี่ยมันยืนอยู่
ก็คุยสิ ออกมาดิออกมาดิ
ให้ไปเคลียร์กันสองคนอ่ะจบไปคุยกันสองคนอ่ะ
ให้อภัยให้อภัยแต่ไม่ยกโทษให้อภัยครับให้อภัยไม่เป็นไรครับเรื่องมันเกิดมาแล้วผมไม่ติดใจอะไรแต่บทลงโทษต้องโดนอยู่แล้วครับ ผมไม่ติดใจอะไรครับ
แดงอะไรปะ
ผมไม่รู้ผมแค่ใบเหลืองไงมันก็แค่ใบเหลืองผมไม่รู้สิว่าเคยโดนอะไรมาผมก็แค่เอาเหตุการณ์ผมหรือเปล่า
เอาไปทำอะไรไว้วะน่ะ
ตาหลุดตอนเล่นกับอินเดีย
แล้วตรงนั้นก็คือเจตนาเราแบบชัดเจนแจ่มแจ้งเลยว่าชนแน่ๆมันเป็นทางเดินเท้าด้วย
ถูกต้องครับชนโดนหนึ่ง
แต่ว่าสภาพผมมันไม่ตรง
โอ้ย จุกภาพไม่ตรงว่ะมึงว่าไงวะ
เขาใส่เละเลยเหรอเพื่อน
เอางี้
ชนทีเดียวพี่ชนล้มทีเดียว
จริงๆนะผมอยู่มุมนั้น
ไม่ได้ย้ำเลยถ้าเกิด
100%
เหมือน
ไม่พูดผมไม่
ชนหลายๆที
เอาตอแหลผมไม่เอาเข้าข้างเพื่อนผม
ชนบ่อย
ผมเหมือนกันครับผมไม่ได้ตอแหลเหมือนกัน
มาจากด้านหลังเลยเหรอหรือว่าด้านหน้า
จังหวะ
ด้านหลังครับพี่
เอาเพื่อนผมจริงๆอ่ะ
อ้าวด้านหลังก็ต้องเห็นอยู่แล้วปะ
อยู่แล้วเดินตั้งประมาณ 5-6 วิกว่าจะชนน่ะ ก็แบบบัฟกันอ่ะเหมือน
ชนแล้วคุณก็จะตั้งใจว่า
มันจะไม่ตรงได้ไงวะถ้ามันเดินเฉยๆ
ผมชนครั้งเดียวแล้วผมก็ขอโทษ
ให้บอลมึงตอบดิมันจะไม่ตรงได้ไงวะถ้ามันเดินเฉยๆอะ
จุดไหนที่ชนอ่ะ
หลังโรงพยาบาลครับหลังโรงพยาบาล
เดี๋ยวมึงไปแดงเดี๋ยวกูไปเป็นแปลงเป็นเพื่อนมึงก็ได้บัตรไม่เป็นไรหรอก
ให้แล้วก็ผมอันนี้ดีกว่าก็ขอโทษแล้วกันครับ
เออนั่นแหละไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเรื่องมันเกิดขึ้นไปแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรให้เขาให้ไปเลย
เอาปล่อยทุกคน
ให้ไปเลย เดี๋ยวกูโดนเป็นเพื่อนมึงเอง
ไม่ใช่อะไรพี่เซิร์ฟผมพูดตรงนะผมไม่คิดว่าพี่จะทำแบบนี้พวกผมไง
ทำอะไรอะ
ทำอะไรอ่ะ
ผมก็เล่นผมก็ไม่เคยคิดจะแจ้งไปพวกพี่หรอก เอาง่ายต่อผมพูดตรงนะต่อให้พวกพี่จะด่าพ่อผมก็ไม่คิดจะแจ้งพวกพี่นะผม
อะไร
เป็นพวกพี่เล่นอย่างนี้อยู่แล้วแต่พวกพี่จะเอากันถึงตายขั้นนี้ก็เล่นกันให้สนุกนะครับ
ให้น้องให้น้องมึงคุยไว้เอา
ใหญ่ๆดีกว่า
มีครับโอกาสอะตอนนั้นน่ะ
จอดี้มาหาพี่น้องจอดี้อยู่ไหม
เจอกันในโหดเลย
อะไรกันวะ
กลับบ้านอุดมให้หมดกลับบ้านอุดมให้หมดแล้วห้ามใครยืนอยู่ตรงนี้
อะไรวะเนี่ยเอาเซิร์ฟเพื่อนมึงผิดได้ไงวะ
กูผิดเฉยเลยกูโดนกระทำแท้
ไอ้
ไม่ได้ผิดพี่ ไม่ได้ผิดเลยพี่ไม่ผิด
แล้วมึงดูสิ่งที่พวกคนในแก๊งมึงทำดิคืออะไรวะ
พี่ไม่ผิดอยู่แล้วแต่ว่าพี่โดนชนรอบเดียวมันไม่ได้ชนสองรอบด้วยพี่มันไม่โดน
กูไม่เคยแจ้งใครตั้งแต่กูเล่นมามึงว่า
เซิร์ฟแตก โหลดได้ปะเซิร์ฟแตก
ไม่ได้ขนาดนั้นน่ะ มันให้ไปก็ได้ว่าผมก็เคยบ้าเล่นใบนะ หลังจากนั้นผมก็เละเลย
มันไม่ได้บ้าเนี่ย
คนสอนผมมันก็อยู่แถวนี้ผมก็ไม่คิดว่าพี่จะเอาผมไงหัวเมืองไม่คิดว่าจะเอากันถึงตายขนาดนี้
เอา
อยู่ด้วยกันมากี่ปีแล้ว
เอา
อะไรกันวะเนี่ยบอล
ไม่เป็นไรพี่เอาง่ายตอนนี้ผมไม่มีปัญหาเขาแล้วเดี๋ยวผมไปกับนายกต่อตอนผมแจ้งนายกไม่ได้
ปวดหัวว่ะ
เราไปพักผ่อนหย่อนใจกันดีกว่าครับลุงครับเดี๋ยว
กูบอกแล้วกูไม่อยากจะพูดพวกมันว่าไงแหละเซิร์ฟไอ้เหี้ยเป็นอย่างเงี้ยแหละไอ้เหี้ย
มันพวกเถียงไม่ลืมเลยอ่ะ
กูจะอะไรอ่ะ
กูไปคุยกับแม่ก่อน
ไอ้เหี้ยโดนใบส้มแล้วโดนใบแดงบอกขอโทษ
รถไหมฮะ
มันทำผิดที่กูแค่ใบเหลือง มันไม่มีอะไรมามันจะกลัวทำไมอ่ะ
โอเครถเต็ม
หัวเลยสัตว์ เดินไปเลย
เอาดิ
รถมีแค่นี้
เอาไว้เนี่ย ไอ้นี่มาไอ้รถแปดอ่ะ
ใคร กูเหลือรถคันเดียว
เดี๋ยวผมแยกไปนะลุงแยกไปนะผมแยกไปนะ ผมมาเร็ว